รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นงานครบรอบเจ็ดปีเราก็จัดกันแบบเบาๆฮะไม่ได้แบบว่า
ครับผม เบาๆ
หลงเต็นท์ก็คือ
หลงไหล
หลงไหล
หรือว่าหลงทาง
หลงไหล
เอาหลงไหล
มันคือการหลงไหลในการแคมปิ้งหลงไหลในการนอนเต็นท์
<laughs> ครับผม อ๋อ
เรียกว่าเป็นช่องทางหนึ่งให้กับสมาชิกของเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวของการแคมปิ้งลงไปในห้องหลงเต็นท์ครับได้เห็นสถานที่กางเต็นท์ใหม่ๆ
ให้ทำ โอ้
ไง
มาแชร์ของกันแล้วก็ก็เลยเออตรงนั้นก็เป็นจุดดีที่เป็นจุดศูนย์รวม
ครับผม ครับ จุดโอ้โห วันนี้ Rare Camping ครับ พากันเดินทางอีกครั้งครับ วันนี้เดินทางกันมาที่กาญจนบุรีมาที่กระต่ายกินเนื้อนะครับ วันนี้มาพิเศษครับ วันนี้ครบเจ็ดปีครับของหลงเต็นท์หลงเต็นท์นี่ถ้าดูในเพจหลายคนก็คงจะแบบว่าคุ้นเคย แล้วก็เห็นข่าวคราวต่างๆ แชร์การโพสต์ขายสินค้า หรือว่าแชร์ของสินค้าต่างๆ ของเหล่า camper มากมายนะครับ มีทั้งหลากหลายแนวนะครับ แต่วันนี้หลงเต็นท์ครบเจ็ดปีมาร่วมแสดงความยินดีกันหน่อยแต่วันนี้ขออนุญาตมาทำความเรียนรู้ทำความรู้จักกับพี่ๆเขานัดไว้กับพี่ๆเขานะครับ แล้ววันนี้เดินทางกันมาก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ เป็นกระเป๋าเหล็กหลังคานะครับ อี โอ เอส กระเป๋าเหล็กหลังคารุ่นนี้รุ่นท็อปเลยนะครับ พี วี ซี หกร้อย ดี ครับ กระเป๋าเก็บสัมภาระบนเหล็ก ถือว่าเป็นพรีเมียมกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซิป โอ้โห ดูซิปด้วยครับ ซิปกันน้ำสองชั้นนะครับ ออกแบบสายลายลวดลายเพิ่มความแข็งแรง ถือว่าแข็งแรงมากครับ ชุดนี้เกี่ยวกับกระเป๋าแบบหลังคา แล้วก็มีตัวรองตัวเป็นยางตัวล็อกตัวตัวกันลื่นนะครับรองแล้วก็ตัวกระเป๋านะครับ มีสองขนาดนะครับ คือ สี่ร้อยหกสิบ แอล นะครับ ลิตร แล้วก็ เจ็ดร้อย ลิตรนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ก็ไปดูแล้วกันนะครับ กระเป๋าเหล็กหลังคานะครับ รุ่นท็อป พี วี ซี หกร้อย ดี นะครับ จาก อี โอ เอส by พี เค เค Auto นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ บรรยากาศก็หลายบ้านก็ติดตั้งกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นัดไว้กับพี่ใหญ่คนหนึ่งของหลงเต็นท์พี่ชาติสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้พี่ชาติของเราโอเค
ครับ วันนี้คือเป็นงานครบรอบเจ็ดปีเราก็จัดกันแบบเบาๆฮะไม่ได้แบบว่า
ครับผม เบาๆ
ไม่ได้แบบคือ
ไม่มีพิธีการปีแบบ
พิธีการก็คือเชิญชวน
พี่พี่น้องๆ
เชิญชวนกันมา
ครับผม
นอนเต็นท์กางเต็นท์กันในธรรมธรรมชาติที่ที่แบบว่าใกล้
ครับผมครับ ธรรมชาติที่ที่นี่กระต่ายกระต่ายอยู่นะโอ
ริมแม่น้ำใช่กระต่ายกินเนื้อทีนี้คือกระต่ายกินเนื้อนะฮะ
้ ครับผมโอ้ร้านที่นี่เขียวขจี
ใช่ใช่ ใช่
น้องวินนะวินวินวิน
ใช่ใช่คุณวิน
ดูแลบ้าง
ดูแลอยู่
ใครยังไม่รู้จัก
ครับ
เอ่อหลงเต็นท์
ครับผมลงเต็นท์ก็ปีนี้ปีที่เจ็ด
ถือว่าเจ็ด ปี อ่ะพี่อ่ะ
นะครับปีที่เจ็ดแล้วก็เอ่อถ้าใครที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเข้าเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผมอ่าอ่าครับ
ก็ยังสามารถเข้าไปในในในเพจได้นะฮะ
ครับผมครับ
ก็คือพิมพ์ตรงๆเลยหลงเต็นท์
หลงเต็นท์นะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมีความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็สถานที่ท่องท่องเที่ยวสถานที่กางเต็นท์ต่างๆที่มากมายทุกวันวันหนึ่งเป็นร้อยๆโพสต์อ่ะ
ครับผม เรา เรา ร้อยร้อยโพสต์นะพี่
ใช่ครับ
พูดถึงหลงเต็นท์นี่มีความตั้งใจไงพี่ที่ให้มันเกิดความเป็นหลงเต็นท์ขึ้นมาพี่
จริงๆเลยก็คือว่าตอนแรกๆก็คือว่าต้องการให้คนอ่ะ มันคือการก่อก่อตั้งแรกๆเนี่ยคนน่ะยังรู้จักน้อยอยู่ในการในการในการตั้งแคมป์อ่ะเราก็ต้องการให้คนที่มาตั้งแคมป์เนี่ย
น้อย ถือ ผมขออนุญาตพี่
ฮะ
ถ้าเจ็ดปีย้อนไปมันคือมาก่อนแคมป์เมืองไทยบูมอีก
ครับ
ใช่พี่ใช่ไหมพี่ตอนนั้นครับพี่อ่า
ใช่ใช่ครับ คือตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นอุปกรณ์ต่างๆก็ยังราคาที่แบบโอ้โหคือ
โอ้โห มันมันหามันไม่
ตอนนี้ว่าแพงแล้วนะตอนนั้นแพงกว่าตอนนี้อีก
ครับพี่ เอาเหรอพี่อ๋อถือว่าเป็นช่วงหายากกว่าตอนที่ท็อปอีกตอนที่โอ้
ใช่ครับคือตอนนั้นแพงกว่าตอนนี้อีก ใช่เพราะตอนนั้นนี่คือทุกอย่างต้องนำเข้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วตัวทงตัวแทนอะไรก็ยังคือแทบจะน้อยมาก
อ๋อ น้อยมากใช่พี่อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องการให้คนที่เอ่อ แคมปิ้งอ่ะมารวมอยู่ที่เดียวกันเพื่อเราต้องการจะนัดแนะ หรือพบปะหรือพูดคุยไอ้อุปสรรคต่างๆหรือปัญหาต่างๆที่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 เราจะพบเจอใช่มาแชร์กัน
มาแชร์กันมาแชร์กัน ถือว่าหลงนี่ยังไงพี่ความหมายของหลงเนี่ย <laughs> มัน
คือจริงๆแล้วอ่ะมันการตั้งชื่อเนี่ยเราตั้งชื่อให้มันให้คนคิด
ครับผม ครับผม
พออ่านแล้วให้ให้คนคิดแต่ความหมายของเราก็คือหลงเต็นท์ก็คือ
หลงไหล
หลงไหล
หรือว่าหลงทาง
หลงไหล
เอาหลงไหล
มันคือการหลงไหลในการแคมปิ้งหลงไหลในการนอนเต็นท์
<laughs> ครับผม อ๋อ คือแบบอื
อ่าครับครับ
มแบบหลงไหลอ่ะอ่าหลงไหลชื่นชอบรัก
ใช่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 ครับใช่ครับใช่ใช่ก็คือ
ลุ่มหลง หลงไปเลยหลงไป
หลงอ่ะหลงอ่ะใช่ใช่หลงหลง
หลงเลยใช่ใช่ เจ็ด
หลงไปกับการแคมปิ้ง
อืมเจ็ดปีเจ็ดปีวันนั้นสมาชิกเป็นไงบ้างพี่ณวันนั้น
ครับ คือวันนั้นเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย
ครับผมอืม
คือกะคือคือคือกว่าจะเพิ่มได้ทีละหลักเนี่ยมันยากมากนะณณณณตอนที่ยังมีการเริ่มต้นอยู่
ครับผมพี่ชาติอ่า ครับผม ครับผมอ
แต่พอืเริ่มเริ่มเป็น
ม
หลัก หลักหลายๆหมื่นเนี่ย
ครับผม
คือผ่านมาสักสาม สองสามปีขึ้นมาเนี่ย
ครับผม
มันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
โอ้โห ผมว่าช่วงนั้นคือ
ก้าวกระโดดเลย
คนรู้จักเต็นท์มากขึ้น
ใช่ใช่ก้าวกระโดดเลย
เข้าของเริ่มมามียูทมีคนใช้มากขึ้นมีผลิตภัณฑ์มากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่คือ
นะผมว่ามันมันเป็นเรื่องทำให้ลงเต็นท์นี่ถือว่าเจ็ดปีถือว่าเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มที่อายุอานามถือว่าเยอะ
ใช่ครับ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 
ในในบ้านเรานะพี่ถือว่านะถ้าเป็นเป็นกลุ่มต่าง
ใช่
ๆอวยพรหน่อยเจ็ดปีแล้ว เนาะ
ก็ โอเคนะครับพี่เขาอยู่มาเจ็ดปีแล้วก็เป็นรุ่นบุกเบิกนะครับก็
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆที่เป็นบุกเบิกมาถึงขนาดนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่
ครับผม
ก็อยู่
อยู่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 ค้ำฟ้ากันไป
กันยาวๆไปเรื่อยๆ ใช่ <laughs> อยู่กันยาวเรื่อย
ถือว่าเราได้ใช้บริการอะไรของหลงเต็นท์ครับเอาแบบชีวิตจริงเลย
ๆก็จริงๆก็เข้าไปดูเพจของพี่เขาอะครับก็ก็ศึกษาเรียนรู้
อืม ครับผม
สถานที่ต่างๆก็มีคนมาแนะนำเรื่อยๆครับ
ครับ อืมถือว่า
ก็หลายอย่าง
ผมว่าคนแคมป์เยอะและเปอร์เซ็นต์เยอะมากที่ผ่านมือหลงเต็นท์
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
อ่า ที่เขาเข้าไปส่อง
ใช่ครับ
เข้าไปเข้าไปขิงเข้าไปแสดงความคิดเห็นเข้าไปแชร์เข้าไปให้ความรู้ถือว่าหลงเต็นท์นี่ถือเป็นตำราฉบับหนึ่ง
ครับ ใช่เป็นจุดเป็นจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นของของการแคมปิ้ง
ของเรา ครับผม อืม
ของผมด้วยแหละครับก็เริ่มต้นจากจุดนั้นเหมือนกัน
อืม ได้จุดได้ข้อคิดอะไรจากจากการได้ไปเสพงานหลงเต็นท์ครับแล้วก็จนเกิดเป็นแบรนด์ของเราโคลา
ก็ก็คือก็จะมีมีพี่ๆเขาไปแชร์แชร์ประสบการณ์แชร์อุปกรณ์แชร์ต่างๆนะครับก็
อืม
ก็ไปศึกษาเรียนรู้กับของเขาว่า
ครับผม
มีอะไรบ้างประมาณนี้ครับแล้วก็พวกสถานที่ต่าง
ครับ ครับผม
ก็ไปติดตาม
ถือว่าเหมือนได้เห็นคนใช้จริงเข้าไปเราก็จะรู้ว่าสินค้าเราจะเหมาะอะไรกับเขา
ใช่ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ปรับใช้ของเรา
ใช่
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ก็ยังอยู่ในเรื่องราวของการเฉลิมฉลองนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับ เจ็ด ปีของหลงเต็นท์นะครับ แล้วก็ สำหรับเบรกนี้ก่อนที่จะไปพูดคุยหรือว่าดูบรรยากาศเพิ่มเติมนั้น เราก็ต้องแนะนำกันนะครับ เหมือนแนะนำกาแฟดีๆนะครับโรงกาแฟโคละมุนนะครับ กาแฟหอมละมุนกุ่นๆนะมีคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน หรือจะเป็นซอง drip เป็นถุงก็มีนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับในเพจโรงกาแฟโคละมุนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่แนะนำกันมาตลอดที่ผ่านมาก็คือในส่วนของกาแฟ แอดวันนะครับ แอดวันถือว่าเป็นกาแฟที่แบบอัดไนโตรเจนผ่าน process ไนโตรเจนมานะครับ แล้วก็ มีทั้งหมด ห้ารสชาตินะครับ เป็นแท่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราสามารถ ฉีกสติกเกอร์เราเนี่ยแล้วบีบปุ๊บเราก็จะได้กาแฟ พรีเมียมอย่างดีเลยนะครับ สกัดไนโตรเจนมาแล้วก็ ถามว่าจะดื่มกับอะไรก็คือดื่มกับน้ำเปล่าเอาไปผสมน้ำเปล่าเพราะเขาเป็นหัวหัวกาแฟพรีเมียมนะครับเข้มข้นแล้วก็ไปผสมน้ำเปล่านม หรือจะเป็นน้ำผลไม้ที่ฮิตๆกันอยู่ตอนนี้ก็สามารถทำได้นะครับ มีทั้ง ห้ารสนะครับมอคค่าเอสเปรสโซ่แล้วก็ cold brew ที่เป็นผลไม้ cold brew ที่เป็นโกโก้ แล้วก็ tea and coffee นะครับ ก็ห้ารสสนใจก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับ ที่เราลงไว้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของที่อยากฝากอยากบอกกัน แล้วก็วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้แบบอากาศครึ้มๆหน่อยเขาช่วงฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ก็จะได้ในส่วนของตัวนี้เป็น shelter เต็นท์นะครับของโมนาเคียนะครับ ขนาด สี่จุดหนึ่ง ขนาด สี่จุดหนึ่ง คูณ สี่จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ย สองจุดสาม เมตรนะครับ ข้อดีของ shelter เต็นท์เนี่ยก็คือเนี่ยฮะกว้างขวางใหญ่โตหลบแดดหลบฝน เป็น living room เป็นครัวหรือเป็นพื้นที่ส่วนกลางระหว่างการกางเต็นท์วันนี้เราก็เอาลองมาใช้ดู แล้วก็ในส่วนของโมนาเคียก็ shelter เต็นท์เนี่ยก็สามารถเป็นเป็นเป็นชุดแต่งนะครับ เป็นชุดชุดประกอบก็คือสามารถเป็นมุ้งก็ได้นะฮะ เป็นมุ้งด้านข้างหรือเป็นทึบก็สามารถทำได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ในส่วนของโมนาเคียก็เข้าไปดูได้ในเพจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของงานวันนี้กันต่อครับ ปัจจุบันนี้กลุ่มสมาชิกเป็นไงบ้างพี่
ปัจจุบันตอนนี้ก็ประมาณ ห้าแสน กว่ากว่าห้าแสนกว่านะครับก็อันนี้เราก็คือแค่เชิญชวนกันมา
ห้าแสนกว่าห้าแสนสี่ห้าแสนห้า แค่แบบเบาๆเบาๆ soft ๆไป
เชิญชวนกันมากางเต็นท์นอนแล้วก็มีดนตรีเบาๆฟังเดี๋ยวอีกสักประมาณหกโมงกว่าๆก็จะเริ่มเริ่มเล่นดนตรี
ครับ พี่ชาติโดย character ของหลงเต็นท์จริงๆพี่
ครับ
มันเป็นแหล่งรวมของคนอะไรมีมี character ไหมพี่คนที่มาอยู่กับหลงเต็นท์เป็นสมาชิกห้าแสนกว่าคนเนี่ย
เอาจริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากคนที่แคมปิ้งแบบ
ครับพี่
พื้นๆเลยบ้านๆเลยใช่บ้านๆเลยมือ
พื้นๆเลย มือใหม่ถือว่ามือใหม่อะไรก็
ส่วนมากจะเป็นมือใหม่หมด
มือใหม่ มือใหม่
ส่วนมากจะเป็นมือใหม่ทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าไอ้เมื่อก่อนนั้นมันการสื่อสารมันยังไม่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 สะดวกเหมือนตอนนี้เมื่อตั้งเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยมัน
มือใหม่นะ ครับ ถือว่ารุ่นบุกเบิกกันเลยแหละ
ใช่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 
นะฮะพี่เข้ามา ก็คือ
ใช่ใช่
พอพอคิดถึงเต็นท์พูดถึงคิดถึงแคมป์ก็จะนึกถึงหลงเต็นท์
ใช่ใช่ใช่มันคนจะเข้ามานัดแนะพบปะกันใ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 นเพจมากกว่าเพื่อเพื่อที่จะมารวมตัวกันที่จะ
ครับผม ใช่ ครับ
ที่จะไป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 กางเต็นท์กันนะ
ส่วนใหญ่ในเพจเราก็เป็นการแบ่งปันเรื่องความรู้
ใช่เพื่อความรู้แล้วก็แล้วเข้าของอุปกรณ์โชว์ด้วย
แชร์ข้าวของ ครับผมโชว์ด้วย โชว์ด้วย
ใช่มันต้องมีการโชว์มันต้องมีการแชร์มันต้องมีการพูดคุยมันต้องมีการเรียกว่าขิงกันมั่งเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นอ่าเพื่อบรรยากาศเพื่อบรรยากาศเพื่อบรรยากาศ
ครับผม อ่า ครับผม แลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนอ่าบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ ใช่ใช่อ๋อก็ประประมาณนี้ไป
ครับครับ ใช่
แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มครับที่เห็นลายล้อมผมว่าโดยสายตาผมว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เต็นท์ในส่วนของเอ่อ โคเด็กหมีดำชวนเพื่อนแคมป์ของพี่ชายแล้วก็น้องๆที่น่ารักเจอกันบ่อยครับ แล้วก็ครั้งนี้มานี่อยู่นี่เลยพี่ชาย
ครับผม
Happy Birthday ใช่ป่ะเจ็ดปีแล้วใช่
เจ็ดปีของหลงเต็นท์ครับ
โอ้ถือว่าผมถ้าให้ผมมองผมว่าเป็นอาจารย์ ถ้าไม่มีเขานะวันนี้ ก็ไม่มีเราวันนี้
ถูกต้อง
ใช่ป่ะพูดถึงตรงนี้หน่อยพี่ชายแบบมันมันเจ็ดปีถือว่าเรานี่เล่นกันมาสองสองสามปี
ครับ ใช่ครับ
เด็กๆมากแต่เขานี่เจ็ดปีแล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
ครับ คือตอนแรกตอนเริ่มต้นจากผมเนี่ยก็คือเป็นสมาชิกของหลงเต็นท์คนหนึ่งครับ
อ๋อ
แล้วผมก็เริ่มไปตั้งแต่หลงเต็นท์สี่
สี่อ่ะอ๋อพี่ชายก็สามปีเราประมาณสามปีเจ็ดเราโอเค
ใช่ ใช่ครับ หลงเต็นท์สี่ ตอนนั้นอยู่ที่รู้สึกจะอยู่บ้านไร่อุทัย
บ้านไร่อุทัยครับห้าพลาดไหม
ใช่ครับ ห้าพลาดครับ
พลาดหกแล้วครับ
หก หก หกจัดที่นี่
จัดที่นี่จัดที่นี่จัดที่นี่อ่าแล้วก็ครั้งนี้ครั้งที่เจ็ดถือว่า
หกจัดที่นี่ครับมา มาปีก่อนก็มาครับ ใช่ใช่ครับ
ครั้งนี้เมื่อกี้คุยกับพี่ชาติก็ soft ๆนะก็ไม่ได้อะไรหนักก็น่าจะเป็นปลายปี
ครับ
พูดถึงความสำคัญหน่อยเจ็ดปีถ้าไม่มีเขาวันนั้นเป็นไง
โอ้ ถ้าไม่มีเรียกว่าเป็น ช่องทางหนึ่งให้กับสมาชิกของเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวของการแคมปิ้ง ลงไปในห้องหลงเต็นท์ครับ
ให้ทำ
ได้เห็นสถานที่กางเต็นท์ใหม่ๆ
โอ้
ได้เห็นความวิวัฒนาการของการกางเต็นท์เยอะแยะ
การกางเต็นท์อุปกรณ์อุปกรณ์นะใช่ใช่
ใช่ แล้วเราก็ได้เวทีตรงนี้ด้วย ในการที่จะอัปเดตให้กับพี่ๆน้องๆ
<laughs> ครับผม
Kodiak ของเรา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้คนอย่างเงี้ยพี่ๆน้องๆอย่างเงี้ยก็จะอัปเดตกันไป
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ นี่ก็คือ
แล้วก็ถือว่า
ครับ
ทั้งมือใหม่มือเก่าถือว่าเป็นแหล่งรวมที่แบบให้เราได้แชร์ได้พบปะกัน
ใช่ ใช่ใช่
ได้รู้จักกันนะผมว่านี่สำคัญ
ถูกต้องในห้องในห้องตรงหลงเต็นท์นี่แหละครับ
นะหลงเต็นท์หลงเต็นท์แล้วก็
ครับ
เราได้ยินมานานยาวนานผมว่าถือเป็นเพจที่ เรื่องราวของแคมปิ้งธรรมชาตินี่เพจที่ยาวนานเพจหนึ่ง
ครับ
ของโคเด็กนะครับ อันนี้กินกันทั้งสามสิบบ้านเลยนะครับถาดนี้
ใช่ค่ะ
ได้นะอันนี้ทำอะไรอะครับ
ไก่ปลาร้าค่ะ
อ๋อไก่ปลาร้าอ๋อ
เคยไหมพี่ลองมาชิมดู
ได้น่าน่าทานมากครับใช่ใช่ใช่
กับข้าวหมีดำต้องมีปลาร้า
นี่ อ๋อจริงเหรอนี่ character ของหมีดำเลยใช่ป่ะ
พี่หมีดำชอบปลาร้าใช่
อ๋อ กลิ่นไม่ไหวแล้วว่าข้าวสวยดีไหม
พี่อย่าว่านะปลาร้าหนูหมดไปสองขวดแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ทำไมบริโภคปลาร้ากันบ่อย
ใช่ถึงสุขภาพดีค่ะพี่
อ๋อปลาร้า
เดี๋ยวพี่ตัด
โอเค ใครไปมามาก็เจอหมีดำก็เอาปลาร้ามาฝากกันได้นะครับน้ำเอาเฉพาะน้ำเนาะ
เอาเฉพาะน้ำค่ะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยพี่ วันนี้มีอะไรยังไงบ้างคร่าวๆเอาที่แบบสบายตัวรวมๆสบาย
วันนี้ก็คือว่าเรามานอนเต็นท์กางเต็นท์กันริมแม่น้ำ
ริมแม่น้ำ
นอกจากนั้นแล้วดนตรีเล่นแล้ว
เล่นดนตรีมาแล้วมี
ดนตรีกำลังที่จะ
บันเทิงเบาๆสบายๆตามภาษา
แล้ว มีร้านค้า food truck มาออกร้านแล้วก็
มีกลุ่มอะไรมาบ้างครับพี่ตอนนี้มี
จริงๆจริงๆแล้ววันนี้กลุ่มของของทาง Kodiak เนี่ย
Kodiak มา
เนี่ย
หมีดำ
หลักเลย
หมีดำแกนหลักถือว่าสามสี่สิบ
ใช่
หลังมาของของ
หลังขึ้นเลย
หมีดำชวนเพื่อนแคมป์
ใช่ใช่
เจอกันบ่อยของชายครับแล้วก็มีกลุ่มอะไรนะของของเบียร์
Rooftop Tent ของเบียร์ Rooftop Tent เบียร์ Camping Tent อันนั้นก็จะเป็นเรียกว่า อยู่กับเรามาตลอด
อยู่กับตลอด
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
แล้วก็มีมีมีส่วน branding ด้วยมี Flysheatthai กับ Nomadic
Flysheatthai
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
Nomadic อยู่ข้างใน
อ๋ออยู่ข้างในร้านร้านกระต่ายเขาก็จะมีร้านตรงนู้น
มาออกร้าน
ไอ้นู้นเป็นเป็นร้านอาหารอะไรอยู่ตรงนู้น
มีร้านอาหาร
มีร้านอาหารแล้วก็ Nomadic กับ Flysheet มาเปิดมามามาออกร้าน
แล้วก็มีร้านของ Rooftop Tent ของของไทยทำ
อ๋อ
ซึ่งอยู่ข้างๆ Nomadic ก็คือเป็นการผลิตในประเทศไทยแล้วก็คนคนไทยทำ
อ๋อ
ซึ่งทางโรงงานเขาน่าอยู่ที่สุพรรณบุรี
ครับพี่ครับ
ก็มาโชว์ด้วย
มาโชว์ด้วยนะโอเค วันนี้อยู่กับชมพู่และนิกนิกและชมพู่นะครับวันนี้ branding ของเราคือ
เป็นแบรนด์เต็นท์หลังคารถ
ครับผม
ฝีมือช่างไทย
ช่างไทยเป็นถือว่าเป็นงานไทยแบรนด์ไทย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขั้นตอน
ชื่อว่า Lion Camper Thailand
ใช่
ใช่พูดถึงแบรนด์เรา character ที่บอกว่าไทยช่างไทย
ก็คือตัวโครงสร้างเรา
ครับผม
ช่างทำฝีมือช่างไทยงานมือเลยค่ะไม่มีไม่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็ถือว่าทำไม่ไม่ได้เป็นงานโรงงาน
ใช่ใช่ไม่ใช่งานโรงงานใช่ใช่เป็นงานฝีมือช่างโดยเฉพาะ
ทีละ นี่ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่เลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ประมาณ สามสี่ร้อยปีแล้วนะอายุอานามไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงใช่ไหมอันนี้ก็มีสินค้าโอ้ออกมาสี่รุ่นเหรอ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก
หลายขนาดใช่ค่ะพี่เรามีทั้งหมดสี่ขนาดสองรุ่นสี่ขนาดกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ
อืม
ผ้าผ้าของเราเนี่ยเรานำเข้ามาจาก
ไต้หวันค่ะ
ไต้หวัน
อ๋อผ้า
ผ้านำเข้ามาจากไต้หวัน
ครับผม
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ
พูดถึงหลงเต็นท์ character ในส่วนของเราเป็นสมาชิกคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขามี character อะไรบ้าง
ก็ผมมองถึงพี่ๆแอดมินที่น่ารักครับ
ครับผม
เปิดรับฟังให้โอกาสแล้วก็มองถึงรับฟังในส่วนของสิ่งที่ต่างๆที่น้องๆอยากเสนอ
ครับ อยากเสนอ
แล้วก็เรียกว่าเอาไปต่อยอดให้กับน้องๆได้เป็นความฝันหนึ่งในการเป็นช่องทางให้เห็นเรื่องของแคมปิ้งจนมาถึงอดีตและถึงปัจจุบัน
ผมว่ามันเป็นจุด กำเนิดโคเด็กมาด้วยส่วนหนึ่ง
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอ้ เชิญพี่ชายพูดให้ฟังหน่อยตรงนี้เรา
ใช่เพราะว่าตอนที่ผมเข้า Kodiak ใหม่ๆครับ ผมก็ได้อาศัยของหลงเต็นท์ครับเป็นช่องสื่อสารให้กับพี่ๆน้องๆ
อืม
Kodiak ที่อยู่ทั่วทั่วๆไปเลย
ทั่วไป
ได้เห็นจุดเริ่มต้นว่าเอ้ยหมีดำเรามีตัวตนด้วยพันธุ์
เหมือนเรามีรุ่นพี่เป็นแนวทางนะพี่ชายนะโอ
ใช่ครับ โดยจะใช้หลงเต็นท์นี่แหละ
้
ซึ่งมี
ใช่ไหมผมว่า
สมาชิกค่อนข้างเยอะมากทำให้กับ
อืมนี่เนี่ย
คนภายนอกได้รู้จักหมีดำโคเดียกมากขึ้น
เพราะ เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่หลงเต็นท์มีกิจกรรมมีดำไม่พลาดแน่
ครับ ไม่พลาดครับ
ที่จะมาร่วมเป็นทั้งพี่เป็นทั้งอาจารย์
ใช่
เป็นทั้งแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
วันนี้ใบไม้เขาเรียกมากันหมูหมู่บ้านน่ารักมาก
ครับ
พี่พี่ชายบอกน่ารักมากมากันกี่เต็นท์กี่กี่เรื่องราวครับวันนี้
ครับรอบนี้อยู่ที่ สามสิบ ครับพี่
โอ้โหเห็นไหมอย่างที่เราคาดเอาไว้
สามสิบ หลังครับก็เรียกว่า ใช่ใช่ครับผม
ครับผมก็มากันสนุกสนาน
ครับ
พี่จอนมาเลมาเลเขามีกลุ่มอะไรยาวนานอย่างนี้ไหม
น้อยครับ
น้อยใช่ป่ะอ๋อเหรอนี่เขามีเจ็ดปีแล้วพี่จอนรู้ยัง
ใช่ อะไรนะ
กลุ่มเนี้ยกลุ่มหลงเต็นท์เนี่ยเขาเจ็ดปีแล้วมาเลนี่ถือว่า
รู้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 
เจ็ดปีที่แล้วมีคนเล่นเต็นท์กันคึกคักอย่างมี
ยัง มีหน่อย
น้อยใช่ไหมครับใช่ใช่วันนี้เจ็ดปี
ครับ
happy birthday เขาไหม
ครับ Happy Birthday ครับ
happy birthday ใคร
Happy Birthday หลงเต็นท์น่ะ
หลงเต็นท์เนี่ยโอเค
ครับเออ
คือถ้าเป็นตัวหลังแข็งเนี่ยครับ เราจะเป็นสินค้าที่เราสั่งประกอบมาจากนอก
อ๋อ
ตัวนี้เราจะไม่ใช่งานฝีมือช่างไทยแต่เป็นแบรนด์คนไทยครับเป็นแบรนด์ไลออนครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยก็เป็น แต่ละกา
เป็นเต็นท์นำเข้าเฉพาะหลังแข็งเท่านั้น
อ๋อ เป็นลังแข่งนะอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นคลาสสิกเหมือนที่
ครับ จ้าถ้าเป็นหลังอ่อนนี่เป็นช่างไทย
น้องชมพู่บอกอ่ะ เป็น
ตัวนี้ของเรานะคะ ตัวผ้ามุ้งไฟเบอร์ งานไฟเบอร์ค่ะ ไม่ใช่งานผ้ามุ้งบางๆธรรมดานะคะ
มุ้งมุ้งมุ้งไฟเบอร์
เป็นมุ้งไฟเบอร์ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับอ๋อมุ้งนะอ๋ออ่าครับอืมครับผม
พี่ลองจับดู ใช่ค่ะเป็นงานไฟเบอร์แข็งแรงไม่ต้องกลัวขาด
ครับผม
ตัวของเราเป็นผ้า หกร้อยดีค่ะก็คือใช่การการทอแบบแบบละเอียดสามารถกันน้ำได้ดีแล้วก็เหนียว
หกร้อยดี ครับผม ครับผม ครับผม
เหนียวทน
มีเบาะมีอะไรพร้อมเนาะพร้อมนอนเนาะพร้อมนอน
ใช่ค่ะ พร้อมนอน
โอเคเบาะนุ่มนิ่มอ่างเหนียวครับ
เบาะของเราขนาดหนึ่งนิ้ว นอนสบายค่ะมา
แล้วก็มี cover ตัวอลูด้วยนะอ่า
ใช่ ก็คือเขาเรียกว่ากันสะดุ้ง
กันสะดุ้งครับโอเคเราเคยใช้อยู่ใช้อยู่อ่ะ
ค่ะ แล้วก็มีไฟในเต็นท์ไฟของเรานี่ปรับได้สามสีนะคะพี่
อ่ามีไฟ
แล้วก็ปรับ
อ๋อเป็น แอลอี
ปรับอ่อน
ดีอาร์ ครับผม
อ่อนสว่างได้หมดค่ะ
อ่ะ ได้มีไฟให้ด้วยแล้วก็มีถุงเก็บ
ใช่ค่ะ ถุงเก็บรองเท้าใช่ค่ะ
ถุงเท้ารองเท้านะเวลาขึ้นบ้านโอ้ยสีตัวนู้นแจ่มจัง
ตัวนี้ส
ตัวนี้จะเป็นพระ
เลย
ี
เอกเลย
สี present ใช่ขายดีมากค่ะพี่สีนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ ดีจังดีจัง
ไปที่ไหนคือลูกค้ามีคนเข้าหา
มีแต่คนเหลียวมีแต่คนเหลียว
<laughs> เหลียวแน่นอนแล้วก็
ตัวนี้
พี่นิกทำไมไม่เปลี่ยนชุดเป็นสีนี้ครับจะมีคนเหลียวอ๋อเมียบอกว่า
<laughs>
พอก่อน
ห้าม <laughs> อย่านะ
สีนี้เป็นพระเอกของแบรนด์ไลออนครับ
ครับผมครับผมโอ
เพราะว่าคนสั่งเยอะมาก
้ สีจัดจ้าน
ครับผม
สีแบบว่าอยู่ใกล้แล้วผมรู้สึกปลอดภัยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ใช่ เรามี
ผมรู้สึกแบบเลสคิวจะอยู่ใกล้ๆผมตลอดเลย
มีแต่คนม
<laughs>
<laughs> ไม่แต่คนมีสีอะไรบ้างครับโดยโดยงานของเรา
อง
มีลายมีลายทหารลายพรางนะครับ
เอามีลายทหารด้วยครับ
สีดำอ่าสีเทา
ครับผม ครับผม
สีแดง
ครับผม
สีส้ม
สีส้มโอ้ลายสีลายสีลายสีได้
ลูกค้าสามารถเลือกสีได้
ได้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 ก็มีตัวนี้ด้วย
อ๋อนี่
awning ด้วยใช่ไหมโอ้ มี awning ด้วยครับรายละเอียดเข้าไปดูในเพจแล้วกันนะเข้าไปดูยังไงบ้างคุณนิกแบบเพจเรา
ได้
อ่าเป็นเพจชื่อ Lion Camper Thailand
ครับผม Lion Camper Thailand บรรยากาศอีกหนึ่งสีสัน colorful มากครับสืบสาวราวเรื่องก็คือมาจาก Flysheatthai นะฮะเนี่ยฮะ ลักษณะโอ้โหเนี่ยฮะ character อ่ะไปคุยกับคนนี้ดีกว่ารู้เรื่องดีกว่าผมแน่แล้วก็ โอ้โหต้องคุยกับเขาเลยครับ บอลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้วันนี้มามามาสองส่วนเลย
มาสองส่วนไฟชีไทย
อ่ะส่วนไหนวะไฟชีไทย
ไฟชีไทยแล้วก็นอร์เมดิก
โนมาดิกนะอันนี้ไฟชีไทย
เก้าอี้ครับ ไฟชีไทยครับ
นะอันนี้เป็น character ลวดลายเฉพาะ
มาเป็นเป็นมาตกแต่งสถานที่ให้ทางหลงเต็นท์
มาตกแต่ง มามาก็เฉลิมฉลองกันหน่อย
ไปเฉลิมฉลองกันหน่อย
แล้วก็โนมาดิก
ครับโนเมดิก
โนมาดิกโอ้นี่
ครับ
มาแรงมากมาแรงมากมาแรงมากเป็นไงเป็นไงแรงไหม
<laughs> ก็กำลังสร้างกำลังกำลังสร้างกระแส <laughs> ตั้งตั้ง
โอเคไม่ใช่ที่ของเราดีจริงเราก็ของดีจริง วันนี้อันดับแรกเลยเจ็ดปีถือว่าเป็นครูเป็นพี่
ครับ
เป็น แหล่งรวมความรู้เป็นตำราเราเลย
ครับ
นะ
ใช่ใช่
เจ็ดปีเป็นไงบ้างคุณบอลพูดถึงหลงเต็นท์หน่อยเจ็ดปี
ก็ ถือว่าไฟที่ไทยก็มาพร้อมกับหลงเต็นท์
อืมออกมาอืมอืมอ๋อ
อ่าอันดับแรกเลยใช่ก็ แรกๆก็ดูดูโตจากหลงเต็นท์ให้หลงเต็นท์คนเยอะนะ
ครับผม
อ่าคนเยอะดีเราเราเราจะทำอะไรมามาให้ชาวแคมป์ได้ได้ใช้กัน
อ่า ได้ใช้กันโอเค
อ่าได้ใช้กันก็เลย
อืม
ออกแบบผลิตภัณฑ์ออกมาอืม
โอ้โหนี่ sorry เลยผมขนลุกเลยนะอ๋อ
ตอรี่ตอรี่เริ่มเริ่มพร้อมกันกับพี่ต้อมแล้วก็เริ่มรู้จักพี่ต้อมตั้งแต่สมัยนั้น
อ๋อ พูดถึงหลงเต็นท์ถือว่าเป็น หนึ่งกลุ่มที่แบบเป็นครูอาจารย์
ใช่
ให้คนได้กล้าออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งไง
ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะบอลพูดถึงตรงนี้หน่อย
เป็น เป็นเขาเรียกว่าไงนะเป็น เมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนก็ยังก็ยังก็ยังไม่มียังอะไรอ่ายังไม่มี
ครับโอ้โหไม่มี ถ้ามีก็ต้องโอ้โหกว่าจะได้แต่ละชิ้นมันหนักมัน
เมื่อ ใช่เมื่อก่อนนี่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหน
ใช่ครับ
อย่างเช่นอุทยานเอ่ย
ครับครับ
อะไรเอ่ยเมื่อก่อนลานกางเต็นท์อย่างนี้ไม่มีนะ
จำกัดอีกเดือนนี้ไปเดือนนี้ไม่ได้ตรงนั้นไปโอ้โหเงื่อนไข
ไม่ไม่ อืมไม่ได้ไม่ได้เมื่อก่อนเที่ยวได้ที่เดียวก็คืออุทยาน
โอ้ ครับผม
จุดอ่าลงเต็นท์มา
ครับผม
เฮ้ยคนมาแชร์กันเยอะเฮ้ย
ถูกต้องครับ
ที่นี่มา
มาบอกกล่าวมาขิงมาเล่าเรื่องราวมา
อ่าบอกกล่าวมาเล่าเรื่องราว
มาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ของกัน
อ่า มาแชร์ของกันแล้วก็ก็เลยเออตรงนั้นก็เป็นจุดดีที่เป็นจุดศูนย์รวมเขาเขาไม่ได้ใช้หน้าม้า
ครับผม ครับ จุดโอ้โห ครับผมอืม
เขาเขาใช้คนที่ไปจริงๆ
ประสบการณ์แชร์กันจริงใช่
อ่าประสบการณ์จริงๆอันนั้นดีอันนี้ไม่ดี
นี่นี่
มันมันมันก็ได้จากจาก
และนี่นี่คือข้อดีเลยจะดีไม่ดีคือของจริงของจริงมันไม่ใช่แบบหน้าม้ามาถึงมาเฟกกัน
อ่า ข้อดีข้อดี ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ไม่ใช่มาเอ้ยอันนี้ดีอันนั้นดีดีเอ้ยไม่ใช่พอไปจริงแล้วเสียความรู้สึก <laughs> เอาอย่างเอาอย่าง
โอ้ น่านะไม่ใช่แต่นี่คือมันไม่มีมันไม่มีอะไรเคลือบแฝงเอาไว้
ต้อง
ทุกอย่างตรงๆแชร์แชร์กันสนุกสนานจริงๆเป็นเป็นเหมือน
ต้อง
partner ร่วมกันมาตลอดเลยเนาะ
ก็ใช่ใช่ก็ช่วยก็ทำให้หลงเต็นท์แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ครับว่าเราทำงานหลังบ้านซะส่วนใหญ่
น่ารักมากไปชิด ไม่ออกสื่อใจแล้วก็อ่าทำงานหลังบ้านกันไป หลงเต็นท์ถือว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาถือว่าไม่ธรรมดาเรื่องราวของเขามีการก่อเริ่มกันมาตั้งแต่ก่อนที่ยุคแห่งการกางเต็นท์ที่บูมบูมหลังจากโควิด โอ้โหสัก สองสาม ปีก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แล้วก็ท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางกันมาครับ เหมือนโต๊ะเก้าโต๊ะที่เราเห็นนะครับ ในส่วนของโต๊ะเหล็กตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ Custom Metal นะครับ ก็เป็นโต๊ะเหล็กนะฮะที่เอามาวันนี้ก็คือเป็น Custom Metal เนี่ยก็คือเป็นตัว U ด้านข้างเป็นลายหินนะฮะเป็นลายหินแล้วก็ส่วนตรงกลางนี่เป็นลายรูกลม แล้วก็เป็นหัวกะโหลกก็ถือว่าโอ้โหดีไซน์สวยขาโต๊ะแข็งแรงครับขาไม้แบบดูละมุนสนใจก็เข้าไปดูในเพจได้ครับ Custom Metal แล้วก็อีก สองส่วนครับคือเก้าอี้ดีๆ เหมือนวันนี้ฮะที่นั่งกันมานะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับ Nomadic Camp Design ครับวันนี้ก็พบเจอกันอยู่หลาย ๆ ท่านแล้วก็ Nomadic ก็ขนมาเต็มเลยครับมาให้ดูมาให้ชมกันวันนี้ก็เป็นงานเก้าอี้แคมป์ที่แบบเราดีไซน์ได้นะครับ custom ได้ลายออกแบบของเราเองก็สบายมากหรือลายที่เขามีโกอยู่ก็น่ารัก low chair ทั้งทรงต่างๆ butterfly ก็สนใจก็เข้าไปดูได้ผมว่าเป็นงานที่แบบมันเป็นมันจะเป็นเอกลักษณ์แต่ละคนแล้วก็เจ้าเก้าอี้ก็จะไม่เหมือนกัน หกร้อย ดี ผ้า หกร้อย ดี สามชั้นเนี่ยหนาสบายแข็งแรงครับ Nomadic Camp Design ก็ฝากไว้ด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายครับ หากใครปาร์ตี้บ่อยๆ หรือว่าสายแคมป์บ่อยๆ แนะนำเลยครับเตาปิ้งเนี่ยครับแบบว่างานแคมปิ้งงานสังสรรค์ไม่ต้องล้างใครเบื่อล้างเขาเรียกว่า easy grill นะครับแค่แกะออกมาแล้วก็มันจะมีกล่องชุดพร้อมเลยนะครับ แล้วก็จุดไฟรอสักประมาณ สิบ นาทีปุ๊บไฟก็จะติดแล้วก็เอาตะแกรงมาวาง ปิ้งย่างได้หมด สอง ชั่วโมงเนี่ยสบายมาก เสร็จแล้วปุ๊บวางให้หมดปุ๊บปิดฝาปุ๊บทิ้งได้เลย ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องล้าง <laughs> เรื่องมือเลอะตัวนี้ขจัดปัญหาเลยครับ จบปัญหาเลยครับ Easy Grill นะครับ ตัวนี้ผมว่าลองใช้อยู่หลายครั้งนะครับ แล้วก็ผมว่ามันเป็นลักษณะความง่ายความสะดวกในการไปแคมปิ้งอย่างเรานะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากครับ ร่วมเดินทางกันมา แล้วก็งานครั้งนี้ผมขออนุญาตต่อเนื่องอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์สำหรับ เจ็ด ปีหลงเต็นท์นะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกหลาย ๆ ส่วนนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือพื้นที่แห่งนี้กระต่ายกินเนื้อนะครับ ติดตามเราได้ครับ ช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลก็อย่างที่รับชมกันอยู่เพจ แคมเซอร์นะครับ แคมเซอร์นะครับ แล้วก็ทีวีก็เป็น MVTV เจ็ดสิบห้า พบ Rare Camping ได้ทุกวันเสาร์ สิบ นาฬิกานะครับ แล้วก็มีอะไรอัปเดตกันตลอดเกี่ยวกับแลแลแคมป์แคมป์กันไปงาน meeting หรือว่าพบปะกันงานทั่วไปได้นะ วันนี้หมดเวลาเลยครับ เดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งอย่างมีความสุขนะครับ พบกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ